สวัสดีเด้อจ้าสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ เราก็ได้เวลากินข้าวแล้วเนาะจ้าสิบเอ็ดโมงเช้าอเมริกา พอดีป้อนข้าวลูกลูกเล่นก็เลย ได้มีโอกาสมาเฮ็ดกับข้าวกินไวบางมื้อนี้ กินข้าวมื้อเดียวนะจ๊ะกินข้าวบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองหรือบ่ายสามแล้วก็กินข้าวแลงอีกทีเนาะก็ให้พ่อกับลูกกินก่อนแล้วเจ้าของก็เฮ็ดกินทีหลัง กับข้าวเนี่ยหลายๆคนถามว่าเป็นเมียฝรั่งเนี่ยต้องไปนั่งกินอยู่ร้านอาหารบ่กินสเต็กบ่นั่งไกว่ห้างกินสเต็กบ่มันก็บ่แม่นทุกคนดอกเด้อจ้ะแต่สำหรับตัวข้อยเนี่ยข่อยบ่ได้ไปนั่งกินอยู่ร้านอาหารตลอดเด้อจ้ะเดือนหนึ่งข่อยไปครั้งหนึ่งหรือซั้นบ่ไปเลยนะจ๊ะถ้าเกิดว่า เออ เป็นวันพิเศษจั่งซี้เพิ่นสิพาไปนั่งกินอยู่ร้านอาหาร ถ้า ถ้าเป็นแบบบ่แม่นวันพิเศษธรรมดาจั่งซี้ก็อาทิตย์หนึ่งสิสั่งอาหารข้างนอกแล้วก็ออกไปรับแล้วก็กลับมากินในบ้านเนาะสิมีอาทิตย์จะมีอยู่มื้อหนึ่งหนึ่งอาทิตย์อะหนึ่งอาทิตย์มีอยู่มื้อหนึ่งที่ว่าโรสสิบ่เฮ็ดกับข้าวโรสบอกเพิ่นแล้วนะว่าโรสสิบ่เฮ็ดกับข้าวมีอยู่มื้อหนึ่งจะต้องไปซื้ออาหารข้างนอกแล้วเข้ามากินในบ้านหรือบ่ซั้นก็ไปนั่งกิน เพิ่นก็เลือกที่จะไปสั่งอาหารข้างนอกแล้วก็กลับมากินที่บ้านเนาะตอนนี้เราก็เคลียร์กันแล้ว แต่สำหรับกับข้าวตัวโรสเนี่ย สามีโรสบ่ได้มาบังคับว่า เธอจะต้องกินอ่าอาหารบ้านฉันนะห้ามกินอาหารบ้านเธอนะห้ามเฮ็ดกับข้าวบ้านเธอนะ มันเหม็นจั่งซั้นจั่งซี้ข้อยสิให้เจ้าเบิ่งว่ามันเหม็นหรือบ่เหม็นนะจ๊ะ อันนี้นะจ๊ะแจ่วปลาร้านะข้อยเฮ็ดมื้อคืนนี้โอ้ยนางกินแซ่บผู้เดียวนะ เออ แล้วนี่ก็ตำส้มตำนะจ๊ะตำส้มตำนะปลาร้าคือกัน แล้วก็พวกเนื้อของข่อยอะสิเป็นซีฟู้ดเด้อจ้ะ จะเน้นแต่ซีฟู้ดนะ จะบ่บ่เน้นหมูบ่บ่เน้นไก่นะบ่กินเลยแหละนะจ๊ะสิกินแต่ซีฟู้ดนะข้าวนี่เด้อจ้ะเขาซื้อหม้อให้ข่อยก็บ่หุงข่อยก็หุงหม้อแก๊สนี่ล่ะจ้ะเจ้าเบิ่งมันก็น้ำมันยุบแล้วเด้อจ้ะกำลังระอุเนาะหุงแก๊สเอาเด้อจ้าข่อยบ่ได้แบบกินอิหยังพิธีรีตองคือผู้อื่นเพิ่นเด้อ <laughs> แล้วก็ สิ่งที่เพิ่นเหม็นมากที่สุดนะ แต่เพิ่นก็ยอมให้เมียกิน น้ำปลาทิพรส นั่งกินใกล้เพิ่นบ่ได้เด้ต้องนั่งกิน ให้เพิ่นกินเสร็จก่อนแล้วเราค่อยกินทีหลัง เพิ่นบ่เคยหวงเด้อจ้ะว่า ห้ามเอาอาหารไทยนั่นนี่น่ะเข้าบ้าน แต่ว่าถ้าเธอจะกินน่ะ ให้กินตอนฉันบ่อยู่บ้าน ถ้าของกินมันแห้ง อย่างเช่นพวก อืม ปลาอินทรีแค่ปลาอินทรีตัวเดียวเนี่ยจ้ะ จะต้องกินแล้วก็ทำความสะอาดบ้าน ตอนเพิ่นบ่อยู่บ้าน เพิ่นกลับมาเพิ่นสิบ่ได้กินหั้นนะ เพิ่นขอแค่อย่างเดียว แต่ว่าพวกน้ำปลาเนี่ยกินแรงอยู่แล้วสำหรับฝรั่งแม่นบ่ ถ้าเฮ็ดกับข้าว อ่า ห้ามใส่น้ำปลานี่ให้เพิ่นนะ ใส่เกลือแทน แต่เนี่ยก็โอเคนะจ๊ะ เพิ่นโอเคทุกอย่างสำหรับอาหารไทย เพิ่นไปซื้อหม้อข้าวให้ เพิ่นไปซื้อข้าวสารให้ เพิ่นพาไปซื้อของไทยให้ เพิ่นบ่เคยหวงเด้อจ้าว่า เฮ้ย เธอห้ามกินนั่นกินนี่นะ แต่ไปอยู่กับพี่น้องเขาอะ โอเค ต้องกินอาหารที่เขาเฮ็ด เพื่อเป็นการ respect เออ ถ้ากินบ่อิ่มจั่งใด ถ้าร้านอาหารไทยมันยังบ่ปิด เดี๋ยวฉันจะพาไปกิน เพิ่นบ่เคยหวงนะฝรั่งอะ หลายๆคนถามว่า แม้กระทั่งทางบ้านเนาะถามว่า เป็นเมียฝรั่งอะ ฝรั่งพานางกินสเต็กทุกมื้อบ่ คือกินได้พวกขนมขนมปังตื่นเช้ามานี่คือกินขนมปัง ข้อยบ่เคยกินขนมปังเด้อตื่นเช้ามา ข้อยบ่เคยมีข้าวเช้า จะมีแต่ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงอยู่นำกันเวลาเดียว บางทีบ่มีเวลากินจั่งซี้บางทีก็บ่ได้กินเดะ กินแต่น้ำ เนี่ยจ้ะปลาร้าปลาร้านี่เด้อจ้ะบ่มีโตเด้อจ้ะข้อยสิเปิดให้เจ้าเบิ่งปลาร้านี่บ่มีโต เจ้าเห็นพริกยังติดอยู่บ่ หอมหลายเด้อจ้ามีแต่น้ำปลาร้าบ่มีโต กินได้นานเด้อจ้ะ อ่าได้สองสามอาทิตย์พู้นแหล้ว เนี่ยข้อยเฮ็ดแจ่วปลาร้าข้อยตำส้มตำ โอ๊ย แกงนะจ๊ะ ผู้ผัวนี่เดินมา อู้เพิ่นว่าจั่งซี้ กินนี่มันคือคุ้งแท้เพิ่นว่า <laughs> ไปเปิดประตูหน้าต่างให้ข้อยแหน่แล้วเพิ่นก็เปิดพัดลม แต่เพิ่นบ่เพิ่นบ่ด่าเพิ่นบ่บ่จ่มเด้อจ้ะ เพิ่นสิแซวแล้วเพิ่นก็หัวเราะ เพิ่นเพิ่นก็ชินนำข้อยแล้วแหละบ่แม่นหยังดอก เพราะตอนที่ข้อยคุยกับเพิ่นน่ะข้อยบอกว่าข้อยกินอาหารไทยเด้ข้อยเป็นคนไทย อ่าสิมาให้ข้อยกินอาหารบ้านเจ้าเป็นไปบ่ได้เด้ข้อยเบิ่งคลิปหลายคนเด้เมียฝรั่งเนี่ย อ่าฝรั่งบางคนเนี่ยบ่ให้เมียกินอาหารไทย เวลาเมียจะสั่งอาหารไทยจั่งซี้บอกว่าอาหารเหม็น เวลาเมียสิเฮ็ดกับข้าวไทยจั่งซี้ก็บอกว่าอาหารเหม็นบ่ให้เฮ็ด อย่าทำลายจิตใจฉันเด้อก็เลยว่าจั่งซี้ฉันเป็นคนไทย ถ้าเธอบ่อยากกินอาหารไทยเธอบ่อยากให้ฉันเฮ็ดอาหารไทยเธอก็บ่ต้องเอาเมียคนไทยโรสก็เลยว่าจั่งซี้เนี่ยเด้อใกล้จะสุกแล้วเด้อจ้ะให้มันระอุอีกจักหน่อยหนึ่งคนข้าวบ่ให้มันติดหม้อข้าวเห็นไหมเออถ้าโรสหุงหม้อข้าวโรสสิเป็นคนขี้ลืม คิดแล้วก็ลืม แล้วก็ลืมเอาข้าวเนี่ยเข้าไปแช่ไว้ในตู้พอข้ามคืนปุ๊บเที่ยงอ่าจำได้ว่าเจ้าของหุงข้าวข้าวบูดตลอดเสียดายข้าวเด้อจ้ะโรสก็เลยหุงหม้อน้อยๆเนี่ย กินแค่มื้อเดียวจบ เพราะว่าเมลิน่าเพิ่นสิกินข้าวนำถ้าโรสกินข้าวเที่ยงหรือข้าวบ่ายโมงสองโมงสามโมงเมลิน่าเพิ่นสิกินข้าวนำก็เลยหุงเวลานี้เด้อจ้ะเดี๋ยวโรสเบิ่งเวลาก่อนกี่โมงแล้วเราก็เปิดคลิปหมู่ไว้เด้อ่ามันใกล้สิเที่ยงแล้วเด้อจ้ะใกล้สิเที่ยงแล้วเนาะแล้วส้มตำเนี่ยเราก็ต้องแบ่งไอ้ซีฟู้ดไว้ให้เมลิน่าเพิ่นนำเด้อมันจะเป็นพวกซีฟู้ดแบบรวมจั่งซี้แหมเออแต่โรสก็จะมาเล่าให้ฟังว่าโรสก็ happy เด้อจ้ะที่คลิปก่อนๆโรสว่าโรสสิย้ายรัฐแม่นบ่ไปรัฐที่แพงแล้วทีเนี้ยโรสก็เลยบอกว่าสามีจ๋ารัฐแต่ละรัฐอะทุกรัฐทุกประเทศอะมันก็มีทั้งดีทั้งบ่ดีแล้วคนที่ไปอะถ้าเกิดว่าเขาไปแล้วเขาบ่ชอบเขาก็บอกว่าบ่ดีเขาก็บอกว่าบ่ต้องไปบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้แล้วคนที่ไปเขาชอบเขาก็บอกว่าดีจั่งซั้นนี่ชวนไปมันมีทั้งดีทั้งบ่ดีมันมีทั้งคนดีทั้งคนบ่ดีเธอก็ต้องฟังหูไว้หูแต่สิ่งที่เธอต้องยึดมั่นคือว่าเธอเคยไปรัฐนั้นเธอเคยไปเห็นเธอเคยไปอยู่แล้วเธอมีความรู้สึกจั่งใดเธอต้องไปรัฐนั้นเธอต้องไปดูไปเห็นให้เห็นกับตาเธออย่าไปเบิ่งแต่คลิปหลายอย่าไปจ้องมองแต่คลิปหลายอย่าไปเชื่อแต่คลิปหลายบางทีอะเนี่ยคลิปเนี่ยที่เธอเบิ่งเนี่ยมันเป็นเอเจนซี่มันพยายามชวนคนไปซื้อบ้านพยายามชวนคนไปอ่าไปเช่าบ้านมันก็สิได้ค่านายหน้ามันก็สิได้ลูกค้าเพิ่นก็ถามว่าเอ้าเธอคือเบิ่งออกฉันฟังการเว้าอะฉันก็รู้แล้วเพิ่นบอกว่าแม่นแม่นอ่าผัวเมียคู่เนี่ยเป็นเป็นเอเจนซี่เพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยบอกว่าทุกเมืองทุกรัฐทุกประเทศมันมีทั้งดีทั้งบ่ดีเธอก็เบิ่งคลิปแล้วเธอก็ฟังหูไว้หูเธอจะไปอยู่ที่เมืองที่รัฐที่มันแพงเฮ็ดหยังแล้วเธอมั่นใจว่างานที่เธอเฮ็ดอะเธอสิได้เฮ็ดไปสักกี่น้ำถ้าเธอไปเจอแบบคนทำงานที่เขาบ่เชื่อฟังเธอคนหัวหน้างานที่เขาพยายามกดดันเธอเธอสิอยู่ได้สักกี่ปี ฉันขอถามเธอแหน่แล้วค่าเช่าบ้านน่ะ มันแพง แล้วเธอคิดจะซื้อบ้านน่ะ เธอคิดเหรอว่าเธอจะซื้อได้ เธอเป็นหยังคือจั่งบ่เลือกรัฐที่เธอเคยไปอยู่ที่เธอเคยไปเห็นแล้วมันคล้ายๆกัน ฉันอยู่ได้ฉันบ่มีปัญหา บ้านผัวก็เลยว่าจั่งซี้ผัวจ่ายตังเพิ่นก็หัวเราะเพิ่นก็บอกว่า เออ เธอก็เว้าถูก เธอเป็นหยังคือจั่งบ่ให้ไอเดียฉันตั้งแต่สองเดือนแรกแล้ว ฉันเบิ่งมาเป็นแบบครึ่งปีแล้วเดะนี่เพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยบอกว่า ฉันเห็นเธอมองแต่ตรงนี้แล้วเธอก็บอกว่ามันมีงานตรงนี้ตรงนี้ แต่เธอก็บ่ไปเบิ่งไอ้หม้องอื่น เธอก็เบิ่งแต่หม้องนี้จับจ้องแต่หม้องนี้ แล้วเพิ่นก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเมือง เปลี่ยนรัฐ แล้วทีเนี้ยข้อยก็เลยแบบ โอ๊ย อ่ะก็ไปได้เมืองไปได้รัฐที่แบบว่า เออถูกใจนะ แล้วเพิ่นก็บอกว่า เฮ้ย มันมีอาหารทะเลให้เธอ อาหารทะเลถูกด้วย เพราะว่าฉันเคยเป็นทหารอากาศอยู่หม้องนั้น หลายปีสี่ปีมั้งเพิ่นเป็นอยู่หม้องนั้นสี่ปี เพิ่นบอกว่า ของกินของอาหารทะเลน่ะถูก เมียก็ชอบกินอาหารทะเล โอ๊ย ถูกใจเพิ่นว่า เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปอยู่รัฐนี้แล้วหม้องเฮ็ดงานอะบริษัทเดียวกับหม้องที่ฉันอยู่ที่เนี่ย มันมี แต่ว่ามันเป็นบริษัทน้อย ฉันจะลองเบิ่งว่ามันมีตำแหน่งว่างบ่ฉันจะขอย้ายจากที่นี่ไปอีกรัฐหนึ่งอ่า ไปรัฐนั่นถ้าย้ายได้เราก็ไปกันเพิ่นว่าจั่งซี้ถ้าย้ายบ่ได้ฉันก็สิลาออกตรงนี้ แล้วก็ไปแล้วก็สมัครใหม่แล้วเราก็ย้ายกันเพิ่นว่าจั่งซี้เออโอเคเพิ่นว่า แต่มันอยู่ใกล้บ้านญาติเธอเด้ มันห่างกันสี่สิบห้านาทีก็เลยบอกบ่เป็นหยังเขามีบ้านของเขา เขาซื้อบ้านของเขา เขาบ่มายุ่งดอก เขาบ่มาวุ่นวายดอก เขาเป็นคนสไตล์อเมริกัน เขาเป็นคนสไตล์ยุโรป เขารู้จักธรรมเนียมประเพณีของคนต่างชาติบ่เป็นหยังดอก เขามายุ่งบ่มาวุ่นวายดอก เขาอาจสิมาเยี่ยมมาหาหลานแค่นั้นแหละบ่ต้องไปคิดหยังมากมายอ่า เขาบ่คือญาติพี่น้องเธอก็เลยว่าจั่งซี้โอเคบ่เพิ่นก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเราจองจองรัฐนี้เพิ่นว่าเออโอเคเราก็เลยมาเล่าให้พวกเจ้าฟังนะว่าเมียฝรั่งเนี่ย อยู่ในอเมริกาเนี่ยข่อยบ่ได้มานั่งกินสเต็กเด้อนั่งไกวห้างกินสเต็กนั่งอยู่ในแอร์หรูห้าดาวเด้อข่อยกินอยู่บ้านเฮ็ดอยู่บ้าน แล้วก็หุงข้าวเนี่ยข่อยก็หุงข้าวในหม้อเอาเด้อ Yeah you like it? อ่ากินข้าวเนี่ยแจ่วปลาร้าบองเด้อแซ่บที่สุดอาหารหรูของข่อยระดับสิบดาว แล้วก็ส้มตำส้มตำข่อยสิให้เจ้าเบิ่งข้างหลังอาจสิรกแหน่เด้อข่อยบ่ได้เก็บข่อยสิเก็บทีเดียว นี่ใส่ข้าวโพดนำเด้อใส่แตงนำแล้วก็สิแบ่งให้เมลินานำถ้าเพิ่นเห็นแม่กินน่ะต้องได้กินแบบเดียวกัน ฮ่าฮ่าฮ่าอ่ะ Johnny Johnny eating sugar you telling lie open your mouth อ่ะ you happy now คราวนี้สิคราวนี้ได้แล้วล่ะรถก็สิปิดแล้วเนาะเรารถก็เปิดคลิปหมู่ไว้นำเด้ยังบ่ได้คอมเมนต์เนาะให้มันจบก่อนแล้วค่อยคอมเมนต์โฆษณามันยาวมื้อนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวน้อยให้ข่อยแล้วก็ให้ผัวข่อยนำเด้อจ้าขอบคุณสำหรับเมนต์สำหรับไลค์ขอบคุณสำหรับติดตามในการรับชมอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายเจ้าของนำเด้อจ้าบ๊ายบายเสียงคิดว้าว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 เพิ่นอยากกินเนาะให้เพิ่นกินนะเพิ่นอยากกินเออคู่กินเด้อบ่แม่นหยังเว้าบ่ได้ก็คู่กินเอาเว้าบ่ได้ก็คู่กินเด้อน่ะตัวน้อยๆนี่มี power ที่สุดในบ้านเด้นี่ฮ้องปุ๊บทุกคนต้องหยุดต้องมาเอาเพิ่นต้องมาอุ้มเพิ่นพุ่นน่ะไปแล้วเด้อจ้ะบ๊ายบายจ้ะให้เห็นหน้าผู้น้อยเพิ่นกินแซ่บๆให้เบิ่งพุ่นน่ะอืมเพิ่นก็สิอารมณ์ดีเด้อบัดนี้ไอติมนี่ต้องได้กินทุกมื้อเด้อจ้ะมากินไอติมบ๊ายบายอืมพุ่นน่ะบ๊ายบายแกว่งแขนออกไปทางไกลอืมบ๊ายบาย send kiss อืมอืมอืม <laughs>